สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกันกับผม FULLMAG นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆเองก็ยังสามารถติดตามรับชมได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือชื่อ FULLMAG เหมือนกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ตามที่เพื่อนๆทราบข่าวกันนะครับ ว่ากระสุนปืนก็ปรับตัวขึ้นมานะฮะ ก็ กระสุนปืนของไทยนะครับ ก็หลายค่ายนะครับ ก็ปรับตัวนะฮะขึ้นมานะฮะ จำนวนนัดละเป็นบาท2บาทเลยก็มีนะฮะ แล้วก็ท้ายผมต้องกลับมาดูกระสุนที่มีในสต็อกตัวเองนะครับ ว่ามีกระสุนอยู่เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็มาเจอกระสุนกล่องหนึ่งนะครับ ที่ตัวเองเก็บไว้นะครับ ก็คือกระสุน.45 แบบ Secret Hollow Point นะครับ ซึ่งก็เป็นกระสุนที่ผมนั้นได้ ซื้อมาพร้อมกับตอนที่ไปรับปืนสวัสดิการกระบอกนี้นะครับ ก็คือ Kimber นะครับ 1911 นะครับ ก็ตอนนั้นก็ไปซื้อพร้อมกันนะครับ ก็เลย ซื้อกระสุนหัวรูกลับมาสักกล่องหนึ่งนะครับ ก็ จากกระสุนหัวรูนี้ก็เป็นกระสุนยี่ห้อของไทยอาร์มนะครับ เป็นกระสุน หัวรูนะฮะไทยอาร์มนะครับ น้ำหนัก 230 เกรนนะครับ ก็ ยิงเล่นยิง จริงนะฮะ ก็ใช้งานติดปืนมานะฮะ ใช้งานติดปืนมาก็ ส่วนหนึ่งก็ ยิงทำลายทิ้งไปครึ่งกล่องนะครับ เลยครึ่งกล่องนะครับ ก็คือเหลือ 25 นัดนะครับ แต่นะฮะแต่ความพิเศษก็คืออยู่ที่กระสุนกล่องนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ <laughs> เก็บมาได้ถึง 10 ปีนะฮะ ก็คงจะเป็นกระสุนกล่องแรกนะครับ ที่ผมเก็บได้ถึง 10 ปีนะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเก็บได้นานขนาดนั้นสักทีนะฮะ ก็ ใช้ติดปืนแล้วก็ยิงทดสอบบ้างยิงในสนามนะฮะยิงเล่นๆบ้างก็ใช้ไป 25 นัดนะก็เก็บไว้ 25 นัดนะครับ ทีนี้ ก็เลยอยากรู้นะครับว่า เจ้ากระสุน ไทยอาร์มนี่นะครับ ขออนุญาตเอ่ยยี่ห้อนะครับ แล้วก็มีอายุถึง 10 ปีนะครับ กล่องนี้นะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่า ประสิทธิภาพจะลดลงนะฮะ เพียงใดนะครับ ผมจะทดสอบกับอะไรดีนะครับ ซึ่งผมเองก็คิดไว้ในใจอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่างนะครับ ก็คืออย่างที่1นะครับ ผมก็จะทดสอบนะครับ ด้วยการยิงเจ้า กระสุนที่ผมมีนะฮะก็คือ.45 หัวรูนี่รุ่นนี้นะครับ ของไทยอาร์มนะครับ ก็จะยิงด้วยปืน.45 ลำกล้อง 5 นิ้วนี่นะครับ ก็อยากจะรู้นะครับว่าประสิทธิภาพนะครับ จะลดลงนะฮะ หรือไม่นะครับ หรือ เสียงจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งการทดสอบนะครับผมก็จะไม่ยิงเป้ากระดาษแล้วนะ <laughs> ผมก็จะทดสอบนะผมก็จะมีที่ผมคิดไว้นะครับก็จะมีอันดับที่1นะครับก็คือโหลน้ำพลาสติกนะครับ ก็จะยิงดูนะฮะว่าเจ้า หัวกระสุนจะบานแบะไหมหรือว่าจะทะลุไปเลยหากระสุนไม่เจอนะฮะแล้วก็เป้าหมายของโหลน้ำจะเป็นยังไงนะครับ ลำดับที่1นะครับแล้วก็ลำดับที่2นะครับก็คือ จะยิงใส่ แท่งดินน้ำมันนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ดินน้ำมันมากน้อยเพียงใดนะแต่อยากจะลองยิงใส่สักแท่งดินน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าการบานขยายของกระสุนไทยยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็มีอายุถึง10 ปีนะครับจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ อย่างที่3นะครับผมจะยิงใส่ แผ่นไม้หนานิ้วครึ่งนะครับ ก็จะพยายามหาแผ่นไม้หนานิ้วครึ่งนะครับ อาจจะซ้อนกันนะฮะ ซ้อนกันถึง2แผ่นหรืออาจจะซ้อนหรืออาจจะไม่ซ้อนกันอาจจะแผ่นเดียวล้วนๆนะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าการเจาะลึกนะฮะการทำลายของกระสุนแบบนี้นะฮะ จะมีคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะหลังจากที่ผ่านการใช้งานมา ผ่านการเก็บมา10 ปีนะฮะซึ่ง ล็อตที่เก็บนี่นะผมเก็บไปถึง10 ปีนะครับเก็บไว้25นัดนะฮะ25นัดผมก็ยิงทำลายมาตลอดนะฮะ ก็ใช้ได้มาตลอดไม่เคยมีด้านนะครับ แล้วก็ ลำดับสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็คือเพียงแค่คิดไว้เฉยๆนะฮะแต่ว่าไม่มีเครื่องมือนะฮะก็คืออยากจะทดลอง ยิงวัดความเร็วไปด้วยนะครับว่าความเร็วที่ได้นะครับเมื่อผมจะยิงทั้งสิ่งของทั้ง3อย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับแล้วก็จะวัดความเร็วไปด้วยนะครับแต่ปัญหาคือไม่มีเครื่องวัดความเร็วกระสุนนะฮะก็ข้อนี้ก็อาจจะเป็นข้อสุดท้ายๆนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ควรจะทดสอบกับอะไรดีนะครับหรือทดสอบแบบไหนดีนะฮะกับกระสุนเก่าเก็บ10 ปีแบบนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่ากระสุน ที่ผลิตในบ้านเรานะครับก็ มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะครับแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ ในการเก็บนะฮะแล้วก็มีมาตรฐานในการใช้งานที่ไม่ด้อยกว่ากระสุนจากต่างประเทศนะครับโดยที่ได้ในราคาย่อมเยานะครับกว่าต่างประเทศ หลายเท่าตัวนะฮะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะคอยดูคำตอบของเพื่อนๆนะครับว่า จะให้ผมทดสอบกับอะไรดีนะครับแล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับของผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ